ช่วงของ BUSINESSWORLD อยากพาไปดูครับว่าเขาใช้วิธีแบบไหนในการเอาภาพยนตร์ก็ดี เอาตัวซีรีส์ก็ดี ไปกระตุ้นการขายอาหารเกาหลีของเขา ซึ่งก็ประสบความสำเร็จสูงมาก ติดตามพร้อมกันในช่วงนี้ BUSINESSWORLD นะครับ
คุณผู้ชมครับทั้งวง BTS ภาพยนตร์ Parasite นะครับรวมไปถึง Squid Game หรือแม้กระทั่งน้องนะครับลิซ่าจาก Blackpink นะครับนี่คือตัวอย่างนะครับวงดังๆนะครับหรือว่าภาพยนตร์ซีรีส์ดังๆที่คนทั้งโลกนั้นรู้จักแล้วก็ชื่นชอบเป็นอย่างดีเลยนะครับก็เป็นผลพวงนะครับจากการที่ทางฝั่งของประเทศเกาหลีใต้นั้นบ่มเพาะอย่างเต็มที่นะครับแล้วก็พยายามที่จะพัฒนาระบบนิเวศที่จะช่วยผลักดันเรื่องของ Soft Power แล้วก็ส่งออกวัฒนธรรมนะครับผ่านภาพยนตร์ซีรีส์เพลงนะครับทำให้คนทั้งโลกนั้นชื่นชอบชื่นชมและหลังจากนั้นผลพลอยได้ก็จะตามมานะครับในเรื่องของสินค้าและบริการมาไล่เรียงกันนะครับว่าแต่ละซีรีส์แต่ละภาพยนตร์ที่ดังๆเนี่ยสร้างเม็ดเงินมากสักเท่าไหร่นะครับอย่างเรื่องแรกนะครับที่เราจะยกตัวอย่างกันคือ Parasite นะครับอันนี้เป็นภาพยนตร์ที่โด่งดังอย่างมากแล้วก็ไปคว้ารางวัลระดับโลกเยอะแยะมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเวทีออสการ์นี่ถือว่าเป็นเวทีระดับโลกเรื่องแรกของเกาหลีใต้ที่ชนะนะครับสำหรับรางวัลออสการ์ด้วยรางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะครับผู้กำกับยอดเยี่ยมนักแสดงชายยอดเยี่ยมนักแสดงหญิงยอดเยี่ยมคือคว้ารางวัลแทบจะทั้งหมดเลยก็สร้างกระแสฮือฮาไปทั้งหมดเลยนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการสะท้อนสังคมของประเทศเกาหลีใต้นะครับที่อาจจะมีเรื่องความเหลื่อมล้ำแต่ปรากฏว่าไปโดนใจของใครหลายๆคนหลายๆประเทศก็เจอลักษณะที่คล้ายๆกันนะครับแต่สิ่งที่ทำให้เรื่องนี้เนี่ยแล้วไปสร้างยอดขายให้กับบะหมี่สำเร็จรูปเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ชื่อดังมากๆเนี่ยนะครับก็เป็นเพราะว่าภายในภาพยนตร์ของเขาเนี่ยมันมีการสอดแทรกนะครับในช่วงเวลาของการทานอาหารร่วมกันนะครับของทั้งสมาชิกในครอบครัวนะครับรวมไปถึงทางด้านของคนที่เป็นเจ้านายนะจะมีอยู่2ครอบครัวนะครับครอบครัวที่เป็นครอบครัวที่ร่ำรวยเนี่ยเขาก็ถามว่าเอ๊ะคุณกินอะไรอยู่คุณทานอะไรอยู่นี่อันนี้ตัวอย่างนะครับแล้วเขาบอกว่าเนี่ยฉันทานเมนูที่ชื่อว่าจาปากุรีนะอันนี้เป็นของบริษัทนองชิมของเกาหลีใต้นะปรากฏว่าเท่านั้นแหละครับทุกคนจำได้หมดเลยโอ้โหอยากจะทานบะหมี่ยี่ห้อนี้บ้างจังนะครับซึ่งเขาวางการตลาดไว้อยู่เบื้องหลังไว้รออยู่แล้วนะครับว่าท่านภาพยนตร์เรื่องนี้ดังเมื่อไหร่นะเขาอัดแคมเปญเต็มที่เลยนะครับถามว่าเขาทำอะไรบ้างมาดูกันหน่อยครับอย่างแรกนะครับเขาเปิดตัวรสชาติใหม่ 20 รสชาตินะครับแล้วก็มีการเปิดขายนะครับในหลายๆประเทศโอ้น่าสนใจมากๆเลยนะครับเขาตีตลาดพร้อมกันเลยนะฮะแล้วก็วางขายในห้างค้าปลีกชื่อดังเยอะแยะมากมายในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็เป็นเบอร์ต้นๆเลยนะครับทั้ง Walmart Kroger นะครับปรากฏว่ามียอดขายทั่วโลกรวมกันแค่ช็อตนั้นช็อตเดียวนะครับ 30,000 ล้านวอนคิดเป็นเงินบาทเนี่ยประมาณสัก850 ล้านบาท ไม่ใช่แค่นี้นะครับเขาปล่อยสูตรนี่เขาวางการตลาดนะครับแผน2เอาไว้แล้วนะครับ ล็อตที่ 2 คือปล่อยสูตรให้ทำตามผ่านทาง YouTube นะครับเพราะว่าแม่ใครจะไปทำได้นะครับคือเห็นอย่างเงี้ยมันน่าทานมากๆนะครับแต่ให้ทำเองเนี่ยก็ทำไม่เป็นนะครับเขาก็เลยปล่อยออกมาทาง YouTube อีกประมาณสัก 10 สูตรนะครับแล้วก็แจกบะหมี่จาปากุรีในโรงภาพยนตร์ที่ฉาย Parasite เอาให้แบบฟรีๆไปเลยไปลองชิม พอรวมกันแล้วเนี่ยนะครับยอดขายบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของทั้งบริษัทนี้ทั้งหมดในอเมริกาเหนือเนี่ยนะครับก็สูงถึงประมาณ 9,690 ล้านบาท ทางฝั่งของจีนก็ขายดีเหมือนกันนะครับประมาณสัก 10,000 ล้านบาทโอ้เรียกได้ว่าคุ้มมากๆเลยนะครับกับการทำการตลาดรอบนี้นะครับที่เกาะกระแสไปกับพร้อมกับภาพยนตร์ Parasite นะครับ ไม่ใช่แค่นี้ครับยังมีซีรีส์ Crash Landing on You นะครับก็เป็นฉากนะครับที่มีการทานไก่ทอดนะครับของประเทศเกาหลีใต้นะก็ผู้กองนะครับกับนางเอกนะครับที่เป็นนักธุรกิจนะครับปรากฏว่าโอ้โหขายดีมากครับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็ขายดีใน 17 ประเทศด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะในเกาหลีใต้เท่านั้นนะก็จะมีจีนสเปนญี่ปุ่นเวียดนามมองโกสิงคโปร์อันนี้ยกตัวอย่างเป็นต้นนะครับ สำหรับตัวกระแสนิยมในซีรีส์ล่าสุดก็จะมี Squid Game นะครับก็โด่งดังมากๆนะครับแล้วก็ให้คนก็ให้ความสนใจนะครับในการแกะขนมน้ำตาลด้วยนะครับอันนี้อยู่ในฉากนะครับในการที่จะต้องเดิมพันด้วยชีวิตนะครับสำหรับการแกะสลักขนมนี่คนไหนที่ดูก็จะอินนะครับก็ไปถามเลยครับว่าโอ้มันคืออะไรกันแน่นะครับเพราะเราไม่เคยรู้จักเลยนะครับ ทีนี้ถ้าไปดูภาพใหญ่อีกนิดนึงนะครับสำหรับอุตสาหกรรมบันเทิงของเกาหลีใต้เนี่ยช่วยทำให้คนนั้นหันมา ทานอาหารของสัญชาติเกาหลีใต้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นอย่างก้าวกระโดดและเป็นตัวเลขที่สูงจนน่าตกใจมากๆเลยนะครับมาดูตัวเลขกันนะครับสำหรับปี 2014 ถึงแม้ว่าเราอาจจะเจอกับวิกฤตโควิด -19 ที่ยังไม่จบเนี่ยนะครับแต่ปรากฏว่ายอดขายของเขาที่เกี่ยวข้องคือ 10,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับคิดเป็นเงินบาทอยู่ที่ประมาณ 330,000 ล้านบาทเลยทีเดียว อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของการที่เขาบ่มเพาะนะครับในเรื่องของวัฒนธรรมต่างๆแล้วก็มีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนและทำอย่างนี้มา 25 ปีแล้วได้รับการสนับสนุนจากทางฝั่งของรัฐบาลที่ชงเรื่องกันมาก่อนเอกชนรับลูกศิลปินไปต่อนะครับแล้วก็ทำเป็นขั้นเป็นตอนเป็น step step ไปสุดท้ายออกดอกออกผลนะครับแล้วก็ได้รับอานิสงส์ในเชิงของเศรษฐกิจอย่างที่เราเห็นและยังไม่จบด้วยนะครับเม็ดเงินคงจะเติบโตมากขึ้นไปมากกว่านี้ด้วยนี่คือตัวอย่างที่ดีเป็นกรณีศึกษาที่เราควรจะต้องศึกษานะครับนี่คือ BUSINESSWORLD ครับ
ดูจากเกาหลีใต้แล้วกลับมาบอกบ้านเราก็บ้านเรามีของดีๆอยู่อีกเยอะมากนะครับอาจจะเหลือแค่การจัดระเบียบแล้วก็การแก้ไขกฎระเบียบนิดหน่อยเพื่อที่จะโตต่อไปแล้วก็สร้างเม็ดเงินรายได้กลับสู่ประเทศไทยต่อนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการ Business Watch นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กด Like และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อจะไม่พลาดการรับชมรายการสดๆ แล้วก็คลิปวิดีโออื่นๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายครับ